เมนูจัดจ้านต้านโควิดของเราวันนี้อีกเมนูหนึ่งนะคะก็คือ กะเพรา กะเพรากะเพราแบบกะเพราแบบเผ็ดจัดนะคะกะเพราโบราณจะเรียกว่าผัดฉ่าก็ได้นะคะแต่ว่าผัดฉ่าเขาก็จะมี สูตรของเขาอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะคะหรือเรียกเรียกกะเพราโบราณก็ได้นะคะอันนี้ก็คือส่วนผสมของเรานะคะพริกต่างๆนะคะก็จะมีพริกพริกต่างๆนะเพื่อนสีแดงสีส้มอะไรแล้วแต่ที่บ้านมีเลยนะแล้วก็พริกแห้งนะคะเพื่อให้ความเผ็ดจัดจ้านนั่นเองกระเทียมนะคะตามชอบเนาะ แล้วก็พริกไทยอ่อนนะคะ กระชายกระชายนี่หั่นฝอยนะคะซื้อมาแบบนี้แล้วสะดวกสบายมาก แล้วก็เนื้อสัตว์ของเราก็จะมีปลาแซลมอนนั่นเองเศษๆนะคะเพื่อนๆเป็นหนังปลาด้วยเนาะ มันไม่ใช่ถูกๆนะนี่ราคาแพงอยู่นะ อันนี้ก็เป็น ลูกชิ้นปลานะคะวันนี้เราจะกระเพรานี่กะเพรากระเพราอันนี้สิบบาทเยอะมากแต่ว่าเราใช้แค่นิดเดียว เขาขายแบบนี้เนาะเพื่อนๆเสียดายตังค์จังเลย เดี๋ยวเรามาโขลกพริกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยโขลกโขลกโขลก อ่ะขอเวลาโขลกแป๊บนึงนะคะอ่ะเราไม่ต้องโขลกให้มันละเอียดมากนะคะเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไป แล้วเราก็จะเอาลงมือผัดกันได้เลยเอาขนาดประมาณเท่านี้พอนะคะ ตั้งกระทะนะคะ วันนี้ขอดัดจริต ใช้น้ำมันมะกอกหน่อยนะคะน้ำมันมะกอกนี่ นะคะซื้อมาขวดเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาเปิดฝามันก็จะดึงขึ้นยากๆนิดนึงนี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะดึงปุ๊บ แล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็เราก็ปิดฝาไว้ตามเดิม นี่มันจะล็อกไว้เลยนะคะมันจะไม่หืนนะคะเก็บได้นานเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกลงไปเลย ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ ใส่กระชายแล้วก็พริกไทยอ่อนลงไปเลยนะคะ ผัดให้หอมนะคะ ให้ฉุนเลย ฉุนมากๆ ผัดไปด้วยไอไปด้วย <laughs> เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อปลาของเราลงไปเลยนะคะ พร้อมกับลูกชิ้นนะคะ พร้อมกับลูกชิ้นเพราะว่าเนื้อปลาเขาจะสุกเร็วนะคะ นี่เราเปิดไฟแรงได้เลย ใส่น้ำลงไปได้นิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำลงไปได้นิดหน่อยนะคะ ไม่นิดแล้วเมื่อกี้มันโจกเลย อ่า เราก็จะผัดให้ปลากับลูกชิ้นเราสุกเลย เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันนะคะ คราวนี้เราปรุงรสนะคะ เราก็จะปรุงเหมือนผัดกะเพราทั่วๆไปนี่แหละ ไม่ต้องใส่เยอะ อย่างละนิดละหน่อย น้ำมันหอยใส่เยอะได้ สีสันเพิ่มนิดนึงได้ น้ำตาลนิดนึงได้ ใบกะเพราใส่ลงไป เราไม่ได้ปรุงยากเลยนะคะ ถ้าเกิดมันจืดไปเราก็ใส่พริกน้ำปลากินลงไปนะคะ อย่างนี้อร่อยแล้ว โอเค พอเราปิดไฟแล้วก็ปิดฝาไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปจัดใส่จานเลยเนาะสวัสดีค่ะ มาอีกเมนูหนึ่งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ผัดชาปลาแซลมอนใส่ลูกชิ้นปลานะคะ เผ็ดเผ็ดแซ่บๆนะคะ ร้อนแรงนะคะ ต้านโควิดไปอีกเมนูหนึ่งนะคะ ตามผลสำรวจของ สวนดุสิตโพลนะคะ เขาสำรวจมาแล้วว่า ห้า เมนูที่คนคิดว่า จะสามารถกำจัดพวกเชื้อไวรัสหรือว่าไวรัสโควิดนี้ได้ก็คือนะคะ อาหารที่มีสมุนไพรมากๆนะคะ แล้วก็ผัดกะเพรานะคะ ต้มยำ อาหารที่มีส่วนประกอบของขิงนะคะ แกงแกงส้มมะรุมนะคะ ก็จะสามารถที่จะต้านไวรัสได้นะ เขาคิดว่าอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นครัวกะถินก็จัดไปเลยค่ะ ผัดกะเพรา นะคะ ผัดกะเพราโบราณหรือว่าผัดฉ่านั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามากินดูเลยค่ะ พอดีครัวกะถินมี หนังปลาแซลมอนนะคะ เป็นปลาแซลมอนที่เราซื้อมาเป็นชิ้นใหญ่ แล้วก็มันจะมีหนังใช่ไหมคะ เราก็มาเลาะออกนะคะ ในส่วนของที่ตามห้างนะคะ ที่เขาขาย มันก็จะราคาถูกนะคะ ในส่วนของหนังปลาแซลมอนราคาถูก แต่ว่าประโยชน์ของมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ คุณสมบัติของ ปลาแซลมอนที่บอกก็คือมีโอเมก้าสามนั่นเองนะคะ ก็จะช่วยดูแลเรื่องสุขภาพ ต้านอนุมูลอิสระ ลดไขมัน เป็นไขมันดีนะคะ อืม อื้อหือ แซ่บมากเลยค่ะ วันนี้ครัวกะถินใช้น้ำมันมะกอกในการปรุงอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นมันก็จะหอมละมุนนะคะ แล้วก็ รสชาติไม่เลี่ยนนะคะ อืม ความเผ็ดต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าครัวกะถินเป็นคนที่รับประทานอาหารเผ็ดนะคะ ได้เนาะ คือขนาดนี้ครัวกะถินยังว่ามันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ เราก็จะขอเติมพริกน้ำปลาลงไปอีกหน่อยนี่ พริกน้ำปลาครัวกะถินก็มีสูตรนะคะ ในการที่จะทำให้พริกน้ำปลาอร่อยยังไงนะคะค่ะ สามารถเข้าไปดูในเมนู ต่างๆได้นะคะ ที่มีส่วนผสมของพริกน้ำปลาเนาะ อย่างเช่นเมนูข้าวผัดอย่างนี้นะคะ ก็จะบอกวิธีทำพริกน้ำปลาอร่อยให้ให้เพื่อนๆได้ไปทำตามนะคะ ทำไม่ยากเนาะ อืม อร่อยมากค่ะ ขอแนะนำเมนูนี้เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ พอเราเคี้ยวไปถูกพริกไทยอ่อนก็ อื้อหือ จัดจ้านนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเมนูนี้อีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวกะถินหน่อยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ